ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะไปเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมเดินทางออกมาจากฉะเชิงเทราแล้ว ผมออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วครับ ก็มาเข้าจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มาจอดแวะพักรถที่ปั๊มครับ ก็หากาแฟกินหาอะไรกินนิดหน่อย กะว่าเดี๋ยวพักรถสักครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวเดินทางต่อครับ ก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ครั้งแรกนะครับ เราก็มาคนเดียวครับผม ก็ลองดูครับ เสาร์อาทิตย์สองวันที่เพชรบูรณ์แต่ว่าเดี๋ยวจะไปขึ้นที่เขาค้อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงว่าจะไปที่ไหนบ้าง ก็เดี๋ยวค่อยๆหาในข้อมูลใน Google แล้วเดี๋ยวค่อยๆไปครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ กับการมาเที่ยวเพชรบูรณ์ครับผม